กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ลดเสียงเกมก่อน ก็ในส่วนของวันนี้นะครับ มากับอีเวนต์คาทรีน่าชุดว่ายน้ำนะครับ เกมเศรษฐีลายเล็บ Get Rich นั่นเองมารวยกันเถอะนะครับ หากฝั่งตรงข้ามตกพื้นที่เดียวกัน บังคับย้ายไปแลนด์มาร์คที่แพงที่สุด <gasps> ไม่กอด ตกแลนด์มาร์คของตัวเองดึงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวเดียวกัน 4 ช่องนี่คือความสามารถติดตัวครับผม คือความสามารถนี้นี่แบบว่าบอกได้เลยว่าไม่ต้องใช้ แม่เหล็กหรือ ตราเทพเจ้าซุดเลยทีเดียวนะครับ buff พิเศษ ป้องกันการซื้อต่อ สุดยอดครับผมและดูคุณนางนะฮะ คาทิน่านะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็น ผู้สาวนะครับก็น่ารัก แต่ว่าก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับออกแบบมาไม่สวยเท่าไหร่ แต่พออยู่ในเซ็ตชุดว่ายน้ำนะครับ คุณนางก็ น่ารักขึ้นมาทันทีกับปีกสีม่วงไล่น้ำเงินนะครับ ไล่ฟ้า ก็ในส่วนของอีเวนต์นั้น ตอนนั้นผมมี 200 ถึง 300 เพชรนะครับจนตอนนี้ผมนำไปสุ่มจนหมดนะครับ เหลือเพชรอยู่เนี่ยนะครับ ที่เห็นด้านล่างนะครับ 2 เม็ด <laughs> แล้วผมก็พวกการ์ดซีนะครับการ์ด ขยะทั้งหลายนะครับ ไปขายหมดแล้ว ในส่วนของวันนี้ผมจะทำอะไรเนี่ยเหรอครับ อยากให้ท่านผู้ชมมา ดูกันนะครับว่าสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้มีอะไรบ้าง ผมจะไล่จากน้อยไปมากดีกว่านะครับ จะได้ลุ้นกันไง นะครับ มาดูกันว่า ผมจะทำการขายอะไรนะครับ นี่คือยังจิ๊บจิ๊บนะครับ 30,000 ทองนะครับ 30,000 ทอง 2 ใบ 50,000 ทองอีก 4 ถุงนะครับ เสร็จแล้วไงต่อครับ ยังเหลืออีก 4 ช่องใช่ไหมฮะ นี่ได้ปีกไป3 อันนะครับ 3 ปีก 3 คู่นะครับ แต่จริงๆเรียกใบก็ได้เป็นการนะครับ และได้นี่นะครับผม ตัวของขวัญ 3 ล้าน ทองนะครับ ยังไม่พอนะฮะ ยังไม่พอ ต่อไปนี้ที่ท่านจะได้พบได้เจอได้เห็นนะครับ เป็นนี่ครับผม ตัวของขวัญ 5 ล้านทองนะครับ นี่คือสูงสุดที่ผมจับได้ สามารถจับได้ในอีเวนต์นี้นะครับ เราจะมาทำการขายกันนะครับ ในราคา 90,000 บาทนะครับ ขายได้ 90,000 ท่านผู้ชมดูตัวเลขหน่วยเงินของผมตอนนี้ครับ 2.4 ล้านนะครับ ตีเลขกลมๆคือ 2,400,000 และเมื่อผมกดรับมาแล้ว ได้รวมเป็นทองทั้งหมด 10,800,000 ครับผม เท่ากับว่าขึ้นมา 8 ล้านกว่าเลยนะครับ 8,400,000 นะครับ ประมาณนี้ก็ตีเลขกลมๆ 8 ล้านนะครับ ขึ้นมา 8 ล้านกันเลยทีเดียวนะฮะ ต่อจากนี้ก็หลังจากที่ผมขาย ไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกรวยนะครับ มี ทองอยู่10 ล้านเนาะ นะครับ <coughs> โอ้ย เสียงแหบขออภัยนะครับ โอเคนี่ครับ ในส่วนของผู้สาวคาทรีน่านะที่เคยมาก่อนหน้านี้ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ คือหน้าเนี่ยน่ารักแต่แบบชุดแบบมันยังไงยังไม่รู้นะครับ แต่พอเธอมาอยู่ในชุดว่ายน้ำปุ๊บ ผมต้องการเธอนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมจะมาอัดในคลิปนี้ครับ นี่ครับ ปีกนะครับ ทางขวานะครับ B บวก 30 ป่ะ หรือบวกเท่าไหร่เนี่ย B อัพเต็มนะครับ บวกกับ การ์ดอะไรก็ได้นะครับ B อัพเต็ม จะได้ ปีกคู่ การ์ด A นะครับ คลาส A คลาส A นะครับ ปีกคู่คลาส A นะครับ เอา B มารวมกันนะ แต่ว่าผม <coughs> การ์ด B ผมได้ไม่ได้ไงครับ ผมดันดวงดีได้ A มาเลย ก็ไม่ต้องรวมกันให้เสียเวลาเนาะ แต่ที่ต้องเสียเวลาคือเราต้องเอา A นะครับ คู่ที่ผมได้มา3อันมารวมกัน ให้มันเต็มนะครับ จะดึงดึงดึงอะไรทั้งหลายใน Facebook โอเคนะ อุ้ย คำหยาบนะครับ ขออภัย แต่นั้นคำหยาบใน Facebook นะ ไม่เกี่ยวกับผมนะ นะครับ คือโอเค ที่เราต้องทำในวันนี้คือเอาปีก3คู่นั้นมาอัพ คลาส A นะ ให้เป็นเลเวล 30 นะครับ เอ้ย 20 ดิ บวกกับ การ์ดอะไรก็ได้ A นะครับ ที่อัพเต็มเหมือนกัน เราจะได้เป็นดังนี้ครับ ผู้สาว เอ้ย ไม่ใช่ ผู้สาวคาริน่า S บวก S S บวก S บวกนี่ดูปก ดาร์ก ผู้สาวนะครับ มี3ร่างเลยทีเดียวนะ แถมเป็น S บวกด้วยนะครับ ครบทั้งเซตเลย3ร่าง กับอันล่าสุดนะครับ สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดคืออันล่าสุดนะครับ อดีตที่มันผ่านมาแล้ว ซึ่งผมไม่มีก็ปล่อยๆไป อย่างน้อยก็ได้แบบผู้สาวคาริน่า S บวกธรรมดาก็ยังดี แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ ผู้สาว เอ้ย คาริน่าชุดว่ายน้ำนะครับ หรือไม่ก็ดาร์ก หรือไม่ก็ ที่ถูกปลุกก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง เอาเป็นว่าพูดพร่ำนำเพลงมา6นาทีแล้วนะครับ อย่ามัวพูดพร่ำทำเพลงเลย มาอัปเกรดกันดีกว่านะครับ ในส่วนของ เพิ่มความสามารถการ์ด นะครับ มาดูกันดีกว่าว่า <coughs> ก็อันนี้เป็นระบบมาโครนะครับ เลื่อนเสร็จปุ๊บก็จะ ผมจะเอาเป็นอันสุดท้ายละกันนะครับ ผมจะใช้การ์ดปังปอนที่แบบ สะสมมาในอีเวนต์นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้เนาะ นะครับ อ๋อ อันนี้คือมันเลเวลเต็มที่เลเวล 20 ใช่ไหม โอเคอ่ะ 150,000นะครับ ลงไปนะครับ จิบจิบครับ150,000เอาเลยนะครับ เอาเลย เอาเลย ขึ้นหน่อย20 20นะครับ ขอ20ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ20นะฮะ นะฮะ นะฮะ เฮ้ย ได้ด้วยครับ คือบังเอิญได้ครับ ขอบคุณครับ excellent คูณ2นะฮะ โอเค ทีนี้ภารกิจต่อไปของคือ เดี๋ยว เอา ทำไมเกิดอาการค้างครับ โอเค มาแล้วครับ ต่อจากนี้ผมก็จะทำการ <coughs> หา A อะไรก็ได้นะครับ เอานี่แล้วกันนะครับ โพนี่ชาวเผ่าเนาะ มาอัปเกรดนะครับ ก็จะใช้ร่างโคลนของเธอนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ ราวชาวเผ่านะครับ ตัวหนึ่ง โอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวใช้2ตัวเลยแล้วกัน